สวัสดีครับผม วันนี้เพลินชาแนล ได้มาอัปเดตแตงกวามือใหม่ เดี๋ยวจะพา FC มาชมครับผม ดูครับผม แตงกวามือใหม่เพลินชาแนล ดูครับ ติดลูก เยอะมากครับ พรุ่งนี้ผมว่าจะได้เก็บขายแล้วครับผม ดูครับ ขายตามหมู่บ้านครับผม ลูกใหญ่พอดีพอดีครับ ไม่ต้องคัดครับผม ดูครับผม ดูครับ ลูกสวยมากครับผม พรุ่งนี้ก็ได้เก็บขาย แล้วครับพรุ่งนี้น่าจะได้เยอะครับ พรุ่งนี้น่าจะมีดแรกครับผม ติดลูกสวยมากครับ เดี๋ยวผมจะพา FC ดูทุกแถวเลยครับผม ลูกสวยมากครับ ดูครับผม แตงกวามือใหม่ แตงกวามือใหม่ครับผม สวยมากครับ นี่ถ่ายเองครับผม ต้องหมุนกล้องหมุนไปมาครับ มือใหม่ครับผม <laughs> อะไรก็ยังไม่พร้อมครับ ดกมากดกจริงๆครับ ดูครับเพิ่ง ผสมพันธุ์ครับผม ดอกละ ตัวสองตัวครับผม ถ้า FC สนใจจะปลูกแตงกวาครับ ปลูกง่ายครับผมแตงกวาครับ พืชระยะสั้น ดูครับ ปลูกง่ายขายง่ายครับ ดูครับ ติดลูก ยันพื้นเลยครับผม ครับสุดท้ายนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพลินชาแนล แตงกวามือใหม่ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ